สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน และผู้ที่สนใจเรื่องเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญฮ่องกงนะครับผม หน้าเหรียญนี่เป็นรูป ควีนอลิซาเบธ นะครับ เหรียญเป็นเหรียญที่ทำได้สวยนะครับ ขอบเหรียญเนี่ย รู้สึกจะเป็นเฟืองสองชั้น แล้วก็ ตรงกลางเนี่ย ในร่องของเหรียญเนี่ยนะครับ ร่องขอบเหรียญ มีตัวหนังสือด้วยนะครับ ซึ่งดูแปลก แปลกสวยดี นะครับนี่เป็นเฟืองนะมีเฟืองสองชั้น นะครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย มีภาษาจีนด้วยนะครับ นะครับ นี่ด้านหน้าของเหรียญ นะครับและนี่คือด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญฮ่องกงครับปี 1981 เป็นเหรียญ5ดอลลาร์นะครับ เหรียญฮ่องกง5ดอลลาร์1981นะครับ เป็นเหรียญที่ทำมีลักษณะสวยงามเลย หนาเลยนะครับ เหรียญที่เป็นเหรียญหนาเนี่ย ครับ สำหรับข้อมูลผมไม่ได้ลงละเอียดนะครับ เพราะการค้นคว้าหาข้อมูลรายละเอียดของเหรียญเนี่ย ค่อนข้างสับสน ผมกลัวเดี๋ยวลงไปแล้วจะเป็นข้อความที่ผิดนะครับ หามีข้อมูลมันเจอหลายแหล่งนะครับหลายแหล่งแล้วก็มันไม่ตรงกันนะครับ ก็ขอบอกรายละเอียดเท่านี้ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ารับชม และได้ฟังข้อมูลหากข้อมูลดีมีประโยชน์ นะครับมีให้ความรู้สำหรับท่านที่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับที่ชอบเหรียญด้วยกัน นี่ครับสวัสดีครับ